ร่วมสร้างสรรค์โดยโรงพยาบาลรามคำแหง 1 2 3 4 การออกกำลังกายมีส่วนช่วยให้ร่างกายและกระดูกแข็งแรงนะคะ พูดถึงเรื่องกระดูกน้องๆรู้จักโรคกระดูกพรุนกันไหมคะ ถ้าอย่างละก็วันนี้คุณหมอใจดีมีข้อมูลเกี่ยวกับโรคนี้มาฝากกันด้วยล่ะค่ะ
โรคกระดูกพรุนเป็นภัยเงียบของผู้สูงอายุนะครับ ผู้สูงอายุเนี่ยมักจะรู้ว่าตัวเองมีกระดูกพรุนก็ต่อเมื่อหกล้มเล็กๆน้อยๆแล้วก็มีกระดูกหักส่วนผู้ที่อายุน้อยนี่ก็มีโอกาสเป็นโรคกระดูกพรุนได้นะครับเช่นคนที่เป็นโรคพาราไทรอยด์เป็นโรคไตเรื้อรังหรือว่ากินสเตียรอยด์นานๆวิธีรักษาก็แบ่งเป็น2ตอนนะฮะตอนแรกก็คือตอนที่กระดูกยังไม่หักถ้าเราตรวจพบก่อนว่ามีกระดูกพรุนเนี่ย ทานยาต้านกระดูกพรุนอีกอย่างหนึ่งก็คือฉีดยากระตุ้นให้ร่างกายสร้างกระดูกนะฮะ แต่กลุ่มที่มีกระดูกหักแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เราจะรักษาด้วยวิธีผ่าตัดดามโลหะนะครับเพื่อให้ฟื้นตัวเร็ว แล้วก็หลีกเลี่ยงภาวะแทรกซ้อนเช่นปอดชื้นปอดบวมหรือแผลกดทับอย่างนี้นะครับ
เราสามารถป้องกันโรคกระดูกพรุนได้ตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ โดยเฉพาะน้องๆหนูๆ ด้วยการทานอาหารที่มีแคลเซียมและวิตามินดีค่ะ ต้องขอขอบคุณคุณหมอใจดีจากโรงพยาบาลรามคำแหงนะคะ ที่มาให้ความรู้กับพวกเราในวันนี้ค่ะ